วันนี้ผมมา เซ็นสัญญากับนักร้องที่กำลัง โด่งดัง นะครับตอนนี้เขาคือสาวน้อยมหัศจรรย์อืม สาวน้อยมหัศจรรย์คนล่าสุด นะครับในวงการจะเทิร์นโปรนะครับ จะเทิร์นโปรก็คือน้องยูกิ นะครับผมสวัสดีพี่เปิ้ลนาแกด้วยนะครับผม เสียงโตแต่ว่า วันนี้ ทุกคนนะฮะ เพิ่งเซ็นสัญญายูกิไปเมื่อกี้นี้เข้ามาที่นี่สิบคิวครับเดือนมีนานะครับสิบคิวนะครับเดี๋ยวค่อยโอนมัดจำนะครับผมก็ยังงงอยู่นะครับตอนนี้กระแสน้องยูกินั้นแรงมากนะครับเดี๋ยวผมจะพูดนะ นะฮะ สวัสดีและสวัสดีคุยกับน้องอยู่สองชั่วโมงนะทุกคน แบ่งหน้าที่กันทำงานใช่ละ รถเราอยู่ชั้นไหน อ๋อรถรถรถเราอยู่ชั้นไหน ลงนี่เนี่ย ลงทางไหนอะ นี่ไงลง สวัสดีและสวัสดีนะ ติดตามกันไปครับเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าวไปเรื่อยๆนะครับ ที่กรุงเทพนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ งานกรีซ meeting กรีซ meeting นะครับต้อนรับยูกิสู่ไหทองคำนะครับเดี๋ยวเราแจ้งพิกัดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมทำ art เสร็จนะครับ ฟรีคอนเสิร์ตนะครับไปที่กรุงเทพกันนะฮะทุกคนนะ อยู่ใสกับป้อสวัสดีครับกับป้อดีไซน์นะครับดูด้วยนะครับ กับป้อดูแดนให้น้องด้วยนะครับ เพราะว่าวันเออมีนาผมเริ่มรับแล้วฮะหลังวันที่สองนะครับน้องขอพักถึงวันที่สอง นะครับที่จริงพรุ่งนี้ต้องไปขึ้นกับคำผลนะครับที่ เอ่อ ที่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 เดี๋ยว ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับต้องมีมีผู้จัดนะครับอยากจะให้ไปที่วัดพระพุทธบาทนะครับขึ้นกับคำผุนนะครับร่วมเน็ตที่ อำเภอพระพุทธบาท ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ โอเค ที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแถลงข่าวที่กรุงเทพ meeting กรีดด้วยนะครับเดี๋ยวร้านไหนผมจะบอกนะครับ เอฟ ซี ยูกิเดินทางวันที่ยี่สิบหกเข้ากรุงเทพ สัมภาษณ์รายการที่กรุงเทพหลายรายการนะครับเดี๋ยวเจอกันที่กรุงเทพนะครับ มีที่ไหนอีก สวัสดีและสวัสดีนะครับผับที่บอวินเข้ามาแล้วผับที่อมตะนครผับที่ บางพีนะครับอืมร้านซับแดงครับวันที่สิบแล้วก็อมตะนครวันที่สิบเอ็ดมีนานะครับ วันที่ยี่สิบห้ามีนา อีกครับที่ปลวกแดงเดี๋ยวนะครับผมเริ่มไล่ก่อนนะครับผมจำไม่ได้นะครับเพราะมาเยอะนะครับโทรศัพท์โทรศัพท์ไฟแบบสี่เครื่องรับไม่ทันวันนี้ยูกิ สวัสดีหกร้อย ท่าน